ลำดับเหตุการณ์ให้เห็นว่า สืบเนื่องมาจาก นักโทษเด็ดขาด ทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณลดโทษ จำคุกจาก8 ปีให้เหลือจำคุก1 ปี
อืม
โดย ได้รับการ จำคุกเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ
แต่ต่อมาปรากฏว่ากลายเป็นไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยเตือนว่า จากข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง มีแพทย์อย่างที่ผมเรียนนะมีแพทย์ผู้มีหน้าที่ในการรักษาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ความเห็นแพทย์ จะมีผลผูกพันตลอดไป
ครับ
เนื่องจากเคยมีตัวอย่างที่ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของฝ่ายการเมือง
อืม
และผู้บริหารระดับสูงซึ่งต่อมาเป็นหลังก็มีการรื้อฟื้นขึ้นมาหลายเรื่องนะครับ
ครับ
แพทย์ติดคุกก็เคยมี
อืมอืม
อันเกิดขึ้นจากความเกรงใจไปปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้ก็เลย
ครับ
ขอแพทยสภาด้วยป้องกันแพทย์ไว้ก่อนที่จริงผมเขียนไว้เลยนะครับว่าขอป้องกันแพทย์ไว้ก่อน
ครับ
โดย
ป้องกันแพทย์ไว้ก่อน
แจ้งให้แพทย์ได้รับทราบ ว่า ถ้ามันมีอะไรที่จำเป็นต้องให้ความเห็นรับรองก็อย่าไปรับรองในสิ่งที่มันไม่จริงไม่ถูกต้อง
อืมครับผม
อะไรอย่างครับนี่คือข้อความสาระสำคัญที่ผมเขียนไปครับ
ครับได้ครับ
ก็
ครับผมซึ่งจริงๆทั้งหมดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมันแค่อยู่ในกระบวนการของ
ครับ
ความเห็นของแพทยสภามติของแพทยสภาเท่านั้นนะมันยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการทางศาลเลยด้วยซ้ำนะครับมันคืออ่ะปปชว่าไง คณะกรรมการสิทธิ์ว่าไงแล้วก็แพทยสภาว่าไงเรากำลังรวบรวมมันออกมาซึ่งอันนี้จริงๆมันไม่ได้แปลว่ามันมีเป็นผลแบบนี่ขึ้นศาลแล้วยังไม่เข้าสู่กระบวนการตรงนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วเราก็บอกว่ามติแพทยสภายังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะอ่ะมาตรงนี้ครับถามอาจารย์เจตสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้มันออกมาวีโต้แบบนี้แล้ว
ครับ
มันจะไปยังไงต่อครับอาจารย์เล่าให้เราฟังคำว่าวีโต้แปลว่า ก็คือยับยั้งคือเอาง่ายๆคือตีกลับทั้งหมด
ยับยั้ง ครับ ตีกลับทั้งหมดใช่ครับ
ไหมฮะ ก็คือเห็นตรงข้ามหมด
ครับ คืออย่างที่ ท่านนายกชวนท่านพูดนะครับ
ครับ
คือประเด็นมันจริงๆมันเป็น3ส่วน นะครับ คือส่วนแรก
ครับ
พระบรมราชโองการพระราชทานอภัยโทษลดโทษ
ครับ
นะครับให้เหลือจำคุก1 ปี
โอเค
อันนี้เป็นส่วนที่1นะครับส่วนที่2เนี่ยการดำเนินการโดยบรรดาองคาพยพ
ครับ
ในหน่วยราชการทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งราชทัณฑ์ อันนี้เป็นส่วนที่ 2นะครับส่วนที่3คือเรื่องของแพทยสภา
ครับ อืม
จริงๆเรื่องของแพทยสภาเข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากว่าส่วนที่2นั่นแหละ
อืม
เพราะว่าส่วนที่2มันมีองค์ประกอบที่เป็นแพทย์อยู่ด้วย